โสดาปัตติผล ผลแห่งการเข้าสู่กระแสธรรม โสดาปัตติผลเป็นชื่อเรียกผลแห่งการบรรลุธรรมขั้นแรกในเส้นทางแห่งการหลุดพ้น เป็นภาวะแห่งการเข้าสู่กระแสแห่งธรรม อันนำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ผู้ที่บรรลุถึงผลนี้เรียกว่า โสดาบัน หรือผู้เข้าสู่กระแส ซึ่งหมายความว่าได้ก้าวเข้าสู่กระแสธรรมที่ไหลไปสู่พระนิพพานแล้วอย่างแน่นอน ไม่มีทางถอยกลับมาเป็นบุคคลธรรมดาอีกต่อไป การบรรลุโสดาปัตติผลถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญยิ่งในชีวิตของผู้ปฏิบัติธรรม เพราะเป็นการตัดขาดจากอบายภูมิทั้งสี่คือ นรก เปรต อสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน ผู้บรรลุโสดาปัตติผลจะไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิเหล่านี้อีกเลย และจะต้องบรรลุพระนิพพานภายในชาติที่ 7 เป็นอย่างมาก นับจากชาตินี้เป็นต้นไป ความสำคัญของโสดาปัตติผลอยู่ที่ว่า เป็นการยืนยันว่า ผู้ปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงความจริงแท้ของธรรมชาติแล้วด้วยปัญญาอันแหลมคม ไม่ใช่เพียงแค่การเข้าใจทางปัญญา หรือความรู้ทางทฤษฎีเท่านั้น แต่เป็นการเห็นแจ้งด้วยตนเองอย่างชัดเจน ไม่ต้องอาศัยความเชื่อจากผู้อื่น สังโยชน์ที่ถูกตัดขาด ผู้บรรลุโสดาปัตติผลได้ละสังโยชน์หรือเครื่องผูกมัด3ประการที่เป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรมได้แก่ สักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่ามีตัวตน สักกายทิฏฐิคือความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตนที่แท้จริงในกายและจิตใจ ความเชื่อว่ามีตัวกูของกูที่คงที่แน่นอนตลอดไป ผู้ที่ยังมีสักกายทิฏฐิจะเห็นว่ากาย เวทนา จิต และธรรมารมณ์ต่างๆ เป็นตัวตน เป็นของตน หรือตัวตนอยู่ในสิ่งเหล่านั้น หรือสิ่งเหล่านั้นอยู่ในตัวตน เมื่อบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ผู้นั้นจะเห็นแจ้งชัดด้วยปัญญาว่า ไม่มีสิ่งใดที่เป็นตัวตนที่แท้จริง ทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย เกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีแก่นสารที่คงที่ตลอดไป การเห็นนี้ไม่ใช่เพียงการเข้าใจทางปัญญา แต่เป็นการเห็นแจ้งอย่างลึกซึ้ง จนไม่มีความสงสัยเลย ผู้ที่ละสักกายทิฏฐิได้แล้ว จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายและจิตเป็นตัวตนอีกต่อไป แม้จะยังมีความรู้สึกว่า กู ของกู อยู่บ้างในระดับความรู้สึกทั่วไป แต่จะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นอย่างลึกซึ้งเหมือนคนธรรมดา และจะไม่กระทำกรรมหนักที่เกิดจากความเห็นผิดเรื่องตัวตนอีกเลย
วิจิกิจฉา ความสงสัยในทางธรรม วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในทางธรรม ไม่แน่ใจว่าทางปฏิบัติที่ตนกำลังเดินอยู่นั้นถูกต้องหรือไม่ สงสัยในคุณธรรมของผู้ที่แสดงธรรม สงสัยในหลักธรรมคำสอน สงสัยในการปฏิบัติจะนำไปสู่ผลหรือไม่ ความสงสัยนี้เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้า เพราะผู้ปฏิบัติไม่มีความมั่นใจจะเดินหน้าต่อไปอย่างเต็มที่ เมื่อบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ความสงสัยในทางธรรมจะถูกตัดขาดไปโดยสิ้นเชิง เพราะผู้นั้นได้เห็นแจ้งความจริงด้วยตนเองแล้ว ไม่ต้องอาศัยความเชื่อจากผู้อื่น ได้พิสูจน์ด้วยตนเองว่าทางปฏิบัตินี้นำไปสู่ผลจริง ธรรมเป็นความจริงที่ปฏิบัติได้จริง และการปฏิบัติตามหลักธรรมย่อมนำไปสู่ความหลุดพ้นได้จริง ความมั่นใจนี้ไม่ใช่ความเชื่อแบบงมงาย แต่เป็นความมั่นใจที่เกิดจากการพิสูจน์ด้วยปัญญาของตนเอง เหมือนคนที่ลิ้มรสน้ำผึ้งด้วยตนเองแล้วจะรู้ชัดว่าหวานจริง ไม่ต้องไปถามใครอีก ผู้ที่ละวิจิกิจฉาได้แล้วจะมีความเชื่อมั่นที่แน่วแน่ในทางธรรม และจะปฏิบัติธรรมต่อไปอย่างไม่ลังเลสงสัยอีกต่อไป ศีลพัตตปรามาสความยึดมั่นในศีลและวัตรที่ผิด ศีลพัตตปรามาสคือความยึดมั่นถือมั่นว่า ศีลและวัตรปฏิบัติภายนอกเพียงอย่างเดียวจะนำไปสู่ความบริสุทธิ์และความหลุดพ้นได้ เช่น การเชื่อว่าการอาบน้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์จะชำระบาปได้ การถือศีลอย่างเคร่งครัดเพียงอย่างเดียวโดยไม่พัฒนาจิตใจจะทำให้หลุดพ้นได้ หรือการประกอบพิธีกรรมต่างๆ จะนำไปสู่ความบริสุทธิ์ได้ ความเข้าใจผิดนี้ทำให้คนยึดติดกับรูปแบบภายนอก ลืมพัฒนาจิตใจภายใน คิดว่าการทำตามพิธีกรรมหรือการปฏิบัติภายนอกเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว โดยไม่เข้าใจว่าความบริสุทธิ์และความหลุดพ้นนั้น เกิดจากการพัฒนาจิตใจ การเห็นแจ้งความจริง ไม่ใช่เกิดจากการประกอบพิธีกรรมภายนอกเพียงอย่างเดียว เมื่อบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ผู้นั้นจะเข้าใจชัดเจนว่าความบริสุทธิ์และความหลุดพ้นเกิดจากการพัฒนาจิตใจ การเจริญปัญญาเห็นแจ้งความจริง ไม่ใช่เกิดจากศีลและวัตรปฏิบัติภายนอกเพียงอย่างเดียว แม้ว่าศีลและการปฏิบัติภายนอกจะมีความสำคัญเป็นพื้นฐานสำหรับการพัฒนาจิตใจ แต่ก็ไม่ใช่ปัจจัยเพียงอย่างเดียวที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นได้ ผู้ที่ละศีลพัตตปรามาสได้แล้วจะไม่ยึดติดกับรูปแบบภายนอก จะเข้าใจว่าสิ่งสำคัญคือการพัฒนาจิตใจภายใน การเจริญปัญญา การเห็นแจ้งความจริง แต่ก็จะยังคงรักษาศีลและปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องเหมาะสม เพราะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาจิตใจ องค์ธรรมที่นำไปสู่โสดาปัตติผล การบรรลุโสดาปัตติผลนั้นต้องอาศัยการเจริญองค์ธรรมหลายประการ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาจิตใจและปัญญา องค์ธรรมเหล่านี้ต้องเจริญให้ครบถ้วนและสมบูรณ์จึงจะนำไปสู่ผลได้
มรรคมีองค์8มรรคมีองค์8หรือทางสายกลาง8ประการ เป็นหัวใจสำคัญของหลักธรรมคำสอน เป็นทางปฏิบัติที่นำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ องค์8ประการนี้แบ่งออกเป็น3หมวดคือ ศีล สมาธิ และปัญญา ในหมวดปัญญาประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ และสัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบ สัมมาทิฏฐิคือความเข้าใจถูกต้องในอริยสัจสี่ เข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรม เข้าใจว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย สัมมาสังกัปปะคือการมีความคิดที่ปราศจากกามราคะ ปราศจากพยาบาท และปราศจากความประทุษร้าย ในหมวดศีลประกอบด้วยสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะ สัมมาวาจาคือการพูดจาชอบ งดเว้นจากการพูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ และพูดเพ้อเจ้อ สัมมากัมมันตะคือการทำกิจกรรมทางกายชอบ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ และประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพชอบ งดเว้นจากอาชีพที่ผิดธรรม เช่นการค้าอาวุธ การค้าสัตว์ การค้าสุรา การค้าทาส และการค้ายาพิษ ในหมวดสมาธิประกอบด้วยสัมมาวายามะ สัมมาสติ และสัมมาสมาธิ สัมมาวายามะคือความเพียรชอบ พยายามป้องกันกิเลสที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิด ละกิเลสที่เกิดแล้วให้หมดไป ทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น และรักษากุศลธรรมที่เกิดแล้วให้เจริญยิ่งขึ้น สัมมาสติคือความระลึกชอบ มีสติระลึกรู้อยู่กับกายและจิตใจในปัจจุบันขณะ สัมมาสมาธิคือความตั้งมั่นแห่งใจชอบ มีจิตที่มั่นคงสงบแน่วแน่ การเจริญมรรคมีองค์ 8 นี้ต้องเจริญให้ครบทั้ง 8 ประการ ไม่สามารถเจริญเพียงบางองค์และหวังจะบรรลุผลได้ เพราะองค์ทั้ง 8 นี้เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เมื่อเจริญครบถ้วนแล้วจะนำไปสู่โสดาปัตติผลได้ โสดาปัตติยังคะ องค์แห่งการเป็นโสดาบัน 4 ประการ นอกจากมรรคมีองค์ 8 แล้วยังมีองค์ธรรมที่เรียกว่าโสดาปัตติยังคะ หรือองค์แห่งการเป็นโสดาบัน 4 ประการ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ผู้บรรลุโสดาปัตติผลต้องมีครบถ้วน ประการแรกคือพุทธเปรมปรี การเลื่อมใสในการตรัสรู้ เลื่อมใสว่าผู้ตรัสรู้เป็นผู้รู้แจ้งสัจธรรม เป็นผู้บรรลุความหลุดพ้นแล้วจริง เป็นผู้มีพระคุณครบทุกประการ มีปัญญาสมบูรณ์ ความเลื่อมใสนี้ไม่ใช่ความเชื่อแบบงมงาย แต่เป็นความเลื่อมใสที่เกิดจากการพิสูจน์ด้วยปัญญาของตนเองว่าคำสอนนั้นเป็นความจริง ประการที่ 2 คือธรรมะเปรมปรี การเลื่อมใสในธรรม เลื่อมใสว่าธรรมเป็นความจริง เป็นสิ่งที่ผู้มีปัญญาพึงเห็นด้วยตนเอง ไม่ขัดกับกาลเวลา เป็นสากล และเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้จริง นำไปสู่ผลได้จริง ความเลื่อมใสนี้เกิดจากการพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติและได้ผลด้วยตนเอง ประการที่ 3 คือสังฆเปรมปรี การเลื่อมใสในคณะสงฆ์ เลื่อมใสว่าคณะสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น ปฏิบัติเหมาะสม เป็นบุคคลที่ควรแก่การเคารพบูชา ควรแก่การให้ทาน เป็นเนื้อนาบุญของโลก ความเลื่อมใสนี้เกิดจากการเห็นคุณค่าของผู้ปฏิบัติธรรมที่เดินตามรอยผู้ตรัสรู้ ประการที่ 4 คืออริยกันตศีล การมีศีลที่พระอริยเจ้าสรรเสริญ เป็นศีลที่ไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พร้อย เป็นอิสระ มีผู้รู้สรรเสริญ ไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำ เป็นไปเพื่อสมาธิ ศีลนี้รักษาไว้ด้วยความเข้าใจในเหตุผล ไม่ใช่เพราะกลัวบาปหรือกลัวการลงโทษ แต่เพราะเห็นคุณค่าของศีลที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาจิตใจ ผู้ที่มีองค์ธรรม4ประการนี้ครบถ้วน จะเป็นผู้ไม่หวั่นไหวในทางธรรม มีความเชื่อมั่นที่แน่วแน่ และจะดำเนินไปสู่ความหลุดพ้นอย่างแน่นอน
ลักษณะของผู้บรรลุโสดาปัตติผล ผู้ที่บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว จะมีลักษณะเด่นชัดหลายประการที่แตกต่างจากบุคคลธรรมดา ลักษณะเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสดงออกมาให้ผู้อื่นเห็น แต่เป็นคุณสมบัติภายในที่มีอยู่อย่างแน่นอน ความมั่นคงในทางธรรม ผู้บรรลุโสดาปัตติผลมีความมั่นคงในทางธรรมอย่างแน่วแน่ ไม่มีทางที่จะหวั่นไหวหรือถอยกลับไปเป็นคนธรรมดาอีกเลย เหมือนกับแม่น้ำที่ไหลไปสู่ทะเล ไม่มีทางไหลย้อนกลับ ความมั่นคงนี้เกิดจากการเห็นแจ้งความจริงด้วยปัญญา ไม่ใช่เกิดจากความเชื่อหรือการบังคับตนเอง ผู้นั้นจะไม่สงสัยในทางธรรมอีกเลย แม้จะยังไม่บรรลุความหลุดพ้นอย่างสมบูรณ์ แต่ก็มั่นใจว่าทางที่ตนกำลังเดินอยู่นั้นถูกต้อง และจะนำไปสู่ความหลุดพ้นได้แน่นอน ความมั่นใจนี้ไม่ใช่ความหยิ่งผยอง แต่เป็นความมั่นใจที่เกิดจากการพิสูจน์ด้วยตนเอง การไม่กระทำกรรมหนัก ผู้บรรลุโสดาปัตติผลจะไม่กระทำกรรมหนักที่เป็นเหตุให้ไปเกิดในอบายภูมิอีกเลย ไม่ใช่เพราะกลัวหรือเพราะต้องบังคับตนเอง แต่เพราะเห็นโทษของกรรมหนักอย่างชัดเจนด้วยปัญญา และไม่มีเหตุที่จะต้องกระทำกรรมเหล่านั้นอีกต่อไป กรรมหนักที่จะไม่กระทำเด็ดขาดได้แก่ การฆ่าบิดามารดา การฆ่าพระอรหันต์ การทำร้ายผู้ตรัสรู้จนห่อเลือด และการทำลายความสามัคคีในคณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังงดเว้นจากการกระทำที่ผิดศีลห้าอย่างหนัก เช่น การฆ่าคนตั้งใจ การลักทรัพย์ครั้งใหญ่ การล่วงละเมิดทางเพศอย่างร้ายแรง เป็นต้น การไม่กระทำกรรมหนักนี้เกิดจากการเห็นแจ้งความจริงเรื่องกรรมและผลของกรรม เห็นว่าการกระทำใดๆย่อมมีผลตามมา ไม่มีทางหนีพ้น และเห็นโทษของกรรมชั่วที่จะนำความทุกข์มาสู่ตนเองและผู้อื่น จึงงดเว้นจากการกระทำเหล่านั้นโดยธรรมชาติ ความปรารถนาน้อย ผู้บรรลุโสดาปัตติผลจะมีความปรารถนาน้อยลงกว่าคนธรรมดามาก ไม่ยึดติดกับทรัพย์สมบัติ ยศถาบรรดาศักดิ์ หรือความสุขทางกามอย่างที่เคยเป็น แม้จะยังใช้สอยสิ่งของต่างๆ ตามความจำเป็น แต่จะไม่ยึดติดหรือโลภมากเหมือนคนธรรมดา ความปรารถนาน้อยนี้ไม่ใช่การบังคับตนเองให้พอใจในสิ่งที่น้อย แต่เกิดจากการเห็นความไม่เที่ยงแท้ของสิ่งทั้งปวงด้วยปัญญา เมื่อเห็นว่าสิ่งต่างๆ ไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้นแล้วต้องดับไป ไม่ใช่ตัวตน ไม่สามารถให้ความสุขที่แท้จริงได้ ความยึดติดก็จะลดน้อยลงตามธรรมชาติ
ความสงบในภายใน ผู้บรรลุโสดาปัตติผล มีความสงบในภายในมากกว่าคนธรรมดา แม้จะยังมีกิเลสบางอย่างเหลืออยู่ แต่กิเลสเหล่านั้นจะไม่รุนแรงและไม่ครอบงำจิตใจได้เหมือนเดิม จิตใจมีความผ่องใสและเบาสบายมากขึ้น ไม่หวั่นไหวง่ายด้วยสิ่งเร้าภายนอก ความสงบนี้ไม่ใช่ความสงบที่เกิดจากการหนีปัญหาหรือการหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ แต่เป็นความสงบที่เกิดจากการเห็นแจ้งความจริง ไม่ยึดติดในสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาติ รับรู้และยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น แม้จะไม่เป็นไปตามที่ปรารถนา
การรักษาศีลด้วยความเข้าใจ ผู้บรรลุโสดาปัตติผล จะรักษาศีลอย่างเคร่งครัด แต่ไม่ใช่เพราะกลัวบาปหรือกลัวการลงโทษ แต่เพราะเห็นคุณค่าของศีลที่เป็นพื้นฐานสำคัญของการพัฒนาจิตใจ เข้าใจว่าการรักษาศีลเป็นการปกป้องตนเองและผู้อื่นจากความทุกข์ การรักษาศีลของผู้บรรลุโสดาปัตติผลจะไม่ขาดไม่ทะลุ เหมือนผ้าที่ไม่มีรอยขาดหรือรอยด่าง เพราะมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ ระมัดระวังกายวาจาใจไม่ให้หลุดพลั้งไปทำความชั่ว และแม้จะเกิดความประมาทขึ้นบ้างในบางครั้ง ก็จะรีบตระหนักและแก้ไขทันที เส้นทางสู่โสดาปัตติผล การบรรลุโสดาปัตติผลนั้น ต้องอาศัยการปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องและต่อเนื่อง ไม่ใช่สิ่งที่จะบรรลุได้ง่าย ๆ ด้วยความโชคหรือโดยบังเอิญ ต้องอาศัยความเพียรพยายาม และการพัฒนาจิตใจอย่างเป็นระบบ การศึกษาธรรม เส้นทางสู่โสดาปัตติผล เริ่มต้นจากการศึกษาธรรม การฟังธรรม การอ่านธรรม เพื่อให้เข้าใจหลักธรรมคำสอนอย่างถูกต้อง เข้าใจอริยสัจสี่ เข้าใจมรรคมีองค์แปด เข้าใจหลักกรรม เข้าใจหลักปฏิจจสมุปบาท และเข้าใจไตรลักษณ์ ความเข้าใจที่ถูกต้องนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการปฏิบัติธรรม การศึกษาธรรมไม่ใช่เพียงการท่องจำคำสอน หรือรู้จักศัพท์เทคนิคต่างๆ เท่านั้น แต่ต้องเข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำสอน และเห็นความเชื่อมโยงระหว่างคำสอนต่างๆ ว่าเกี่ยวข้องกันอย่างไร ชี้ไปในทิศทางเดียวกันอย่างไร การศึกษาธรรมควรทำด้วยใจที่เปิดกว้าง พร้อมที่จะรับฟังและทดสอบคำสอนด้วยการปฏิบัติ ไม่ควรยึดติดกับความคิดเดิมของตนเอง จนไม่สามารถรับความรู้ใหม่ได้ และไม่ควรเชื่อแบบงมงาย โดยไม่ทดสอบด้วยปัญญาของตนเอง
การรักษาศีล เมื่อมีความเข้าใจในธรรมแล้ว ก้าวต่อไปคือการรักษาศีล เริ่มต้นจากศีลห้า คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการลักทรัพย์ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการพูดเท็จ และงดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย การรักษาศีลเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาจิตใจต่อไป ศีลทำให้จิตใจสงบและไม่มีความกังวลใจ เพราะไม่ได้กระทำสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตนเองและผู้อื่น ศีลเป็นเหมือนรั้วกั้นที่ปกป้องจิตใจไม่ให้ตกไปในความชั่ว และเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการเจริญสมาธิและปัญญาต่อไป การรักษาศีลควรทำด้วยความเข้าใจในเหตุผล ไม่ใช่เพราะกลัว หรือเพราะต้องทำตามคำสั่ง ควรเข้าใจว่าทำไมถึงต้องรักษาศีลแต่ละข้อ ศีลแต่ละข้อปกป้องเราอย่างไร และการผิดศีลจะส่งผลเสียอย่างไร เมื่อเข้าใจแล้วการรักษาศีลจะไม่ใช่ภาระ แต่จะเป็นสิ่งที่ทำด้วยความเต็มใจ
การเจริญสมาธิ เมื่อมีศีลที่บริสุทธิ์แล้ว จิตใจจะมีพื้นฐานที่ดีสำหรับการเจริญสมาธิ สมาธิคือความตั้งมั่นของจิต ความที่จิตมีความสงบแน่วแน่ ไม่ฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆ การเจริญสมาธิมีหลายวิธีการ เช่นการทำสมถภาวนา โดยใช้ลมหายใจเป็นเครื่องยึดจิต หรือการทำวิปัสสนาภาวนา โดยสังเกตเห็นความเป็นไปของกายและจิต สมาธิที่เหมาะสมสำหรับการบรรลุโสดาปัตติผล ไม่จำเป็นต้องลึกมาก ไม่จำเป็นต้องบรรลุฌานทั้ง 8 แต่ต้องมีสมาธิพอที่จะทำให้จิตสงบมั่นคง มีกำลังพอที่จะพิจารณาเห็นความจริงได้ชัดเจน สมาธิเป็นเหมือนดินที่อุดมสมบูรณ์ที่จะทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาเจริญงอกงามได้ดี การเจริญสมาธิควรทำด้วยความอดทนและความสม่ำเสมอ ไม่ควรหวังผลเร็วเกินไป หรือท้อแท้เมื่อไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง ควรปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ และมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ เมื่อปฏิบัติไปนานๆ สมาธิจะค่อยๆ พัฒนาขึ้นเองตามธรรมชาติ การเจริญปัญญา เมื่อมีสมาธิที่มั่นคงแล้ว ก้าวต่อไปคือการเจริญปัญญา ปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมชาติของสิ่งทั้งปวง เห็นความเป็นไปของขันธ์ห้า เห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา การเจริญปัญญาทำได้โดยการพิจารณากายและจิตในปัจจุบันขณะ การพิจารณากายทำได้โดยสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของกาย การเปลี่ยนแปลงของอิริยาบถ การหายใจเข้าออก และรูปธรรมต่างๆของกาย เห็นว่ากายเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีแกนสารที่คงที่ ไม่อยู่ในอำนาจบังคับของใคร การพิจารณาจิตทำได้โดยสังเกตเห็นความคิด ความรู้สึก อารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นและดับไปในจิต เห็นว่าจิตเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความคิดหนึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ความคิดอีกอันหนึ่งก็เกิดขึ้นมาแทนที่ ไม่มีตัวตนที่แท้จริงที่เป็นเจ้าของความคิดเหล่านั้น การพิจารณานี้ต้องทำด้วยความละเอียดอ่อน มีสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่การคิดหรือวิเคราะห์ทางปัญญาเท่านั้น แต่เป็นการรับรู้โดยตรงว่าสิ่งต่างๆ เป็นไปอย่างไร เมื่อพิจารณาไปนานๆ จะเห็นชัดเจนขึ้นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตาจริง
การบรรลุโสดาปัตติมรรค เมื่อปัญญาเจริญขึ้นจนเห็นความจริงชัดเจนพอ จิตจะเข้าสู่มรรคจิต คือจิตที่ตัดขาดกิเลสบางอย่างได้ ในขณะนั้น จิตจะเห็นแจ้งความจริงอย่างชัดเจนมาก เห็นว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริง ทุกสิ่งเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย และพระนิพพานเป็นสภาวะที่เป็นไปได้จริง มรรคจิตเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะสั้นๆ เท่านั้น แต่มีพลังมากพอที่จะตัดสังโยชน์ 3 ประการคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา และสีลัพพตปารามาสได้ หลังจากมรรคจิตผ่านพ้นไป ผลจิตจะเกิดขึ้นตามมา คือโสดาปัตติผล ซึ่งเป็นการตรวจสอบว่ากิเลสที่ถูกตัดไปแล้วนั้นหมดไปจริง การบรรลุโสดาปัตติมรรคผลนี้เกิดขึ้นเมื่อมีปัจจัยครบถ้วน ไม่สามารถบังคับให้เกิดได้ ต้องปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องต่อเนื่อง เมื่อปัจจัยครบถ้วนแล้วผลจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เหมือนผลไม้ที่สุกเมื่อถึงเวลา ชีวิตหลังบรรลุโสดาปัตติผล หลังจากบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในหลายด้าน แม้จะยังดำเนินชีวิตเหมือนคนธรรมดาในภายนอก แต่ภายในจะมีความแตกต่างอย่างชัดเจน การดำเนินชีวิตปกติ ผู้บรรลุโสดาปัตติผลสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ทำงาน มีครอบครัว ใช้ชีวิตในสังคม ไม่จำเป็นต้องออกบวชหรือแยกตัวออกจากสังคม สามารถปฏิบัติธรรมได้ท่ามกลางการดำเนินชีวิตปกติ แต่การดำเนินชีวิตของผู้บรรลุโสดาปัตติผลจะมีความแตกต่างจากคนธรรมดา จะมีสติสัมปชัญญะมากขึ้น ไม่หลงไหลในความสุขทางกาม ไม่ยึดติดกับทรัพย์สมบัติหรือยศถาบรรดาศักดิ์ และจะดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรมอย่างเคร่งครัด การทำงานของผู้บรรลุโสดาปัตติผลจะเป็นการทำงานที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เอารัดเอาเปรียบ ซื่อสัตย์สุจริต และทำด้วยความมุ่งมั่น แต่ไม่ยึดติดกับผลสำเร็จ ทำงานเพื่อเลี้ยงชีพและเป็นประโยชน์ต่อสังคม ไม่ใช่เพื่อความโลภหรือความต้องการที่สูงเกินไป การปฏิบัติธรรมต่อไป แม้จะบรรลุโสดาปัตติผลแล้ว แต่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการปฏิบัติธรรม ยังต้องปฏิบัติธรรมต่อไปเพื่อบรรลุผลที่สูงขึ้น ได้แก่ สกทาคามิผล อนาคามิผล และอรหัตตผล จนกระทั่งบรรลุความหลุดพ้นอย่างสมบูรณ์ การปฏิบัติธรรมหลังบรรลุโสดาปัตติผลจะง่ายขึ้น เพราะมีศรัทธามั่นคงในทางธรรม ไม่มีความสงสัย และมีประสบการณ์จากการบรรลุผลแล้ว รู้ว่าควรปฏิบัติอย่างไร และผลจะเกิดขึ้นได้จริง แต่ก็ยังต้องใช้ความเพียรพยายามและอดทนเหมือนเดิม ผู้บรรลุโสดาปัตติผลจะมุ่งมั่นที่จะบรรลุผลที่สูงขึ้น เพราะเห็นคุณค่าของการหลุดพ้นจากทุกข์ และรู้ว่าตนเองยังมีกิเลสเหลืออยู่ที่ต้องละต่อไป จะไม่พึงพอใจกับสิ่งที่บรรลุได้แล้ว แต่จะพัฒนาตนเองต่อไปจนกระทั่งบรรลุความหลุดพ้นอย่างสมบูรณ์
การเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ผู้บรรลุโสดาปัตติผลที่มีโอกาสจะพยายามเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ด้วยการแบ่งปันความรู้ธรรมะ ช่วยเหลือผู้อื่นให้เข้าใจธรรมและปฏิบัติธรรมได้ถูกต้อง แต่จะทำด้วยความถ่อมตนไม่อวดอ้างหรือเย่อหยิ่ง การเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นไม่จำเป็นต้องเป็นการสอนธรรมอย่างเป็นทางการเสมอไป อาจเป็นเพียงการมีความประพฤติที่ดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้อื่น หรือให้คำแนะนำเมื่อมีโอกาส การแสดงธรรมของผู้บรรลุโสดาปัตติผลจะมาจากประสบการณ์จริง จึงมีพลังและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้
การเตรียมตัวสู่ชาติหน้า แม้ว่าผู้บรรลุโสดาปัตติผลจะไม่ไปเกิดในอบายภูมิอีกแล้ว และจะบรรลุพระนิพพานภายในชาติที่ 7 เป็นอย่างมาก แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกหลายชาติ ผู้ที่รู้เรื่องนี้จะพยายามปฏิบัติธรรมให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้บรรลุผลที่สูงขึ้นในชาตินี้ การเตรียมตัวสู่ชาติหน้าทำได้ด้วยการสั่งสมบุญกุศล รักษาศีล เจริญสมาธิและปัญญา และทำความดีต่างๆ เพื่อให้ชาติหน้าได้เกิดในสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติธรรมต่อไป พบกัลยาณมิตรที่ดี และมีโอกาสบรรลุผลที่สูงขึ้น หรือบรรลุพระนิพพาน ความแตกต่างระหว่างโสดาปัตติผลกับผลที่สูงขึ้น โสดาปัตติผลเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเป็นพระอริยบุคคล ยังมีผลที่สูงขึ้นอีก 3 ระดับที่แตกต่างกันไปตามกิเลสที่ถูกละได้ สกทาคามิผล ผู้กลับมาอีกครั้งเดียว หลังจากบรรลุโสดาปัตติผลแล้วหากปฏิบัติธรรมต่อไป จะบรรลุสกทาคามิผล ผู้บรรลุสกทาคามิผลจะละสังโยชน์ 3 ประการได้เหมือนโสดาบัน และนอกจากนี้ยังทำให้กามราคะและพยาบาทเบาบางลงมาก ไม่หนักหน่วงเหมือนเดิม ผู้บรรลุสกทาคามิผลจะไม่มีความต้องการทางเพศที่รุนแรง ไม่โกรธง่าย มีจิตใจที่สงบเยือกเย็นมากขึ้น และจะกลับมาเกิดในโลกมนุษย์หรือสวรรค์อีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้นก่อนที่จะบรรลุพระนิพพาน อนาคามิผล ผู้ไม่กลับมาอีก หากปฏิบัติธรรมต่อไปจนบรรลุอนาคามิผล ผู้นั้นจะละกามราคะและพยาบาทได้สิ้นเชิง ไม่มีความต้องการทางเพศเลย ไม่โกรธแก่ใครเลย มีจิตใจบริสุทธิ์ปราศจากความเศร้าโศกและความขุ่นเคือง ผู้บรรลุอนาคามิผลจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก หากตายไปจากชาตินี้จะไปเกิดในพรหมโลกชั้นสูง และจะบรรลุพระนิพพานที่นั่นโดยไม่ต้องกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก อรหัตผล ผู้บรรลุความหลุดพ้นอย่างสมดุล ผลสูงสุดคืออรหัตผล ผู้บรรลุอรหัตผลได้ละกิเลสทั้งหมดได้แล้ว ไม่มีกิเลสเหลืออยู่เลย ได้ละรูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ และอวิชชา ซึ่งเป็นสังโยชน์ 5 ประการที่เหลืออยู่หลังจากบรรลุอนาคามิผล ผู้บรรลุอรหัตผลเป็นผู้หลุดพ้นจากทุกข์อย่างสมบูรณ์ ไม่มีทุกข์เหลืออยู่ในใจเลย ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก เมื่อตายไปจากชาตินี้จะดับสนิทไม่เหลือซากอะไร เข้าสู่พระนิพพานอย่างสมบูรณ์ คุณค่าของโสดาปัตติผล การบรรลุโสดาปัตติผลมีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม เป็นการยืนยันว่าทางที่ตนกำลังเดินอยู่นั้นถูกต้อง และจะนำไปสู่ความหลุดพ้นได้จริง เป็นการได้รับหลักประกันว่าจะไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิอีกเลย และจะบรรลุพระนิพพานได้แน่นอนภายในชาติที่ 7 เป็นอย่างมาก สำหรับผู้ที่กำลังปฏิบัติธรรม การบรรลุโสดาปัตติผลเป็นเป้าหมายแรกที่ควรมุ่งหวัง เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญจากการเป็นปุถุชนมาเป็นอริยบุคคล เป็นการก้าวข้ามจากฝั่งโลกธรรมดามาสู่ฝั่งแห่งธรรมอันประเสริฐ แม้ว่าการบรรลุโสดาปัตติผลจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการปฏิบัติธรรม แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่มั่นคงของเส้นทางสู่ความหลุดพ้น เมื่อบรรลุแล้วก็ไม่มีทางย้อนกลับ จะก้าวไปข้างหน้าต่อไปจนกระทั่งบรรลุความหลุดพ้นอย่างสมบูรณ์